ครับ สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนำเสนอรายวิชา AN 2183กายวิภาคศาสตร์ เรื่องระบบประสาท 2 ครับนำเสนอโดยนายเกรียงศักดิ์ พรสวัสดิ์ โดยระบบประสาท 2 นะครับระบบประสาทจะมีหน้าที่ของไขสันหลัง ไขสันหลังจะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของวิถีประสาท การรับความรู้สึก ส่งไปยังสมองและวิถีประสาทสั่งการ ซึ่งจะนำสัญญาณประสาทสั่งการจากสมองผ่านลงมาไขสันหลัง เพื่อส่งไปยังอวัยวะเป้าหมาย และถือเป็นศูนย์กลางการเกิดปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายแบบอัตโนมัติ ต่อไปจะเป็นเยื่อหุ้มของไขสันหลังนะครับ โดยเยื่อหุ้มของไขสันหลังจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ dura mater arachnoid mater แล้วก็ pia mater โดย dura mater นะครับ จะเป็นเยื่อหุ้มชั้นนอกที่มีความหนา เหนียว และแข็งแรงที่สุดครับ โดยที่ arachnoid mater จะเป็นเยื่อหุ้มชั้นกลางที่มีลักษณะบางใสคล้ายใยแมงมุม ส่วน pia mater จะอยู่ชั้นในสุดบางมาก แนบไปกับไขสมองครับ โดยลักษณะภายในของไขสันหลัง เมื่อตัดไขสันหลังในแนว cross section จะเห็นเนื้อไขสันหลังแยกออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนนอกเรียกว่า white matter ส่วนในเรียกว่า gray matter โดยเนื้อส่วนนอกหรือ white matter จะมีสีขาว เพราะประกอบด้วยเส้นใยประสาทที่มีเยื่อไมลินหุ้ม และเนื่องจากเยื่อไมลินหุ้ม มีไขมันเป็นส่วนประกอบ จึงทำให้มองเห็นไขสันหลังส่วน white matter เป็นสีขาว และเนื้อส่วนในหรือ gray matter ซึ่งส่วนนี้มีลักษณะคล้ายผีเสื้อหรือตัวอักษร H จะประกอบไปด้วยกลุ่มของตัวเซลล์ประสาทและเดนไดรต์จึงมองเห็นเป็นเนื้อสีเทาครับ ต่อไปจะเป็นระบบประสาทส่วนปลาย โดยระบบประสาทส่วนปลายจะแยกเป็นเส้นประสาทของสมองจะมี 12 คู่ และเส้นประสาทไขสันหลังจะมี 31 คู่ครับ โดยระบบประสาทส่วนปลายจะมี olfactory nerve ทำหน้าที่รับกลิ่น optic nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพ oculomotor nerve เซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่ midbrain ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลูกตา 4. Trochlear nerve เซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่ midbrain ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลูกตา 1 มัดครับ 5. Trigeminal nerve มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นเส้นประสาทที่ออกมาจากบริเวณพอน 6. Abducens nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอนทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมกล้ามเนื้อลูกตาครับ ต่อไปจะเป็นระบบประสาทส่วนปลายส่วนที่เหลือคือ 7 facial nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน 8 vestibulocochlear nerve หรือ acoustic nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดจะอยู่ที่พอนเหมือนกันครับ 9 glossopharyngeal nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่ medulla oblongata 10 vagus nerve ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในช่องอกและช่องท้อง 11 accessory nerve ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid ซึ่งทำหน้าที่หันคอครับ Hypoglossal nerve ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ ให้มีการเคลื่อนไหวโดยควบคุมกล้ามเนื้อลิ้นครับ ต่อไปจะเป็นเส้นประสาทไขสันหลังที่มีทั้งหมด 31 คู่มีดังนี้ครับ 1. Cervical spine nerve คู่แรกออกมาจากเหนือต่อ C1 มี 8 คู่ครับ 2. Thoracic spinal nerve มี 12 คู่ครับ 3. Lumbar spinal มี 5 คู่ครับ ต่อไปเป็น sacral spinal nerve มี 5 คู่ครับ ต่อไปเป็น coccygeal spinal nerve มี 1 คู่ครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ